มาดูช็อตปริศนา วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เมื่อวานเราได้เห็นอะไรที่เป็นปริศนาที่เป็นเครื่องหมายคำถามเยอะ
ยี่สิบแปดกุมภา ค่ะ
เริ่มจากตอนสักห้าทุ่มสี่สิบห้าใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่
สิบเจ็ดสี่ห้าสิ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมสิบเจ็ดสี่ห้า
ประมาณสักสิบเจ็ดสี่ห้าใช่ไหม
ค่ะ
แล้วขณะที่ขณะที่ ขบวนม็อบรีเดม
อืม
แต่เที่ยวนี้ตั้งข้อสังเกตนะขบวนม็อบรีเดมเที่ยวนี้มีมีรถนำนะมีรถปราศัยนะ
ค่ะ
มีระดับแกนนำไปอยู่บนรถปราศัยด้วยนะ
ค่ะ
ขับไปเรื่อยๆม็อบก็เดินตามนะ
อืม อืม
ปรากฏว่าในจังหวะที่รถปราศัยของของม็อบรีเดมใกล้จะถึง แถวแถวผ่านศึกแถวแถว รั้วของรหนึ่งทมรอนั้นนะครับ
รหนึ่ง ทมรอ ค่ะ
ปรากฏว่าอัวจุฑาทิพย์
ค่ะ เยาวชนปลดแอกอืม
จำอัวจุฑาทิพย์ได้ไหมก็เป็นหนึ่งในแกนนำของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเยาวชนปลดแอก
จำได้ ค่ะ
เยาวชนปลดแอกก็มีแกนนำหลายคน
ใช่
และในบรรดาหลายคน ก็ แตกความเห็นกันเป็นกลุ่มย่อยๆอีกนะ
ค่ะ
อัวจุฑาทิพย์กับเพื่อนอีกสองคนเป็นนอนขวางถนนเลนใน
อืม
เลนคู่ขนาน
ใช่ ช่วงก่อนถึงรหนึ่งทมรอใช่ค่ะ
เอาภาพขึ้นเลยนะฮะเอาภาพขึ้นเลยนะฮะ
จะเห็นเลยนอนอยู่กลางถนนจริงๆ นี่ไง เป็นการการแสดงการประท้วงอย่างหนึ่งค่ะ
อัวก็ ก็ก็ประกาศเลย
อืม
เราไม่เอาแกนนำเป็นการประท้วงในเชิงสัญลักษณ์ว่าการเคลื่อนขบวนของ
ค่ะ
รีเดมนั้น
อืม
ต้องยึดกลุ่ม หลักคิด ทุกคนคือแกนนำดังนั้นต้องไม่มีแกนนำเมื่อไม่มีแกนนำต้องไม่มีรถปราศัย
ค่ะ อืม
และไม่มีแกนนำขึ้นไปอยู่บนรถปราศัย
รถปราศัย
ปล่อยให้มวลชนปะทะกับเจ้าหน้าที่ข้างล่าง
เคลื่อนไปตาม
ไม่ได้
ใช่ อืม
เมื่อเป็นดังนั้นนะนะตี้พะเยาก็คือวันวลี
ค่ะ
ก็พี่เพื่อนน้องของอัวนี่แหละ
วันวดีธรรมสัตยานะคะอืม
ซึ่งอยู่บนรถปราศัยก็บอกโอเคเมื่อพี่ๆประกาศดังนั้นไม่เป็นไรน้องก็จะลงมาร่วมเดิน
ก็ลงจากรถ
ม็อบนี้ไม่มีแกนนำ
ใช่ค่ะ ก็ยอมลงจากรถมาในเมื่อพี่บอกแบบนั้นอืม
มันสะท้อนอะไร มันสะท้อนอะไร
บอกอะไรคะ
คิดเอาเอง ขณะเดียวกันมันก็มี บุรุษนิรนาม
เออ ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งปริศนา
อืม
บุรุษนิรนามปรากฏกายที่ม็อบเมื่อคืน
ค่ะ
ก็ผมเกลียน
อืม ค่ะ
ผมเกลียน
ค่ะ อืม
หมวกขาว
หมวกขาวด้วย
ผมเกลียนหมวกขาว
อืม
ม็อบทันทีที่เหลือไปเห็นม็อบตะโกน
ค่ะ
ไอ้พวกมินเนี่ยน
มินเนี่ยนออกไป
มินเนี่ยนออกไปมินเนี่ยนออกไป
อืม
อ่ะไปดูกันนะฮะเห็นไหมฮะ ชายฉกรรจ์
นี่ไง เออ
ผมเกลียน
แล้วใส่หมวกสีขาวเหมือนหมวกวิศวกรอ่ะ ก่อสร้างอ่ะ ใช่ไหม
หมวกนิรภัยสีขาว
ค่ะ
กลุ่มใหญ่
ค่ะ
เดินจากจุดหนึ่งแล้วก็ไปรวมพลกันอีกจุดหนึ่งก็คือที่ปั๊มปตท
ใช่
ที่ปั๊มปตท
อืม
ม็อบเห็นก็ตะโกนมินเนี่ยนออกไปมินเนี่ยนออกไปมินเนี่ยนก็เป็นตัวการ์ตูนเนี่ย
อืม ค่ะ ตัวการ์ตูนค่ะ ดูเรียกน่ารักนะอืม
ชาวม็อบชาวม็อบเขาใช้ ใช้ใช้คำมินเนี่ยนเป็นสัญลักษณ์แทน
ค่ะ
ทหารตำรวจนอกเครื่องแบบ
หมายถึงทหารตำรวจหัวเอาพูดง่ายหัวเกรียนหัวเกรียนแล้วใส่ใส่นอกเครื่องแบบเนี่ยแหละ
นอกเครื่องแบบ นอกเครื่องแบบ นะโอเค
อืม
อันนั้นก็ว่ากันไปถ้ามีคำมีคำอธิบายตามมานะในเวลาต่อมาก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งรัฐเขาก็อธิบายว่า
ค่ะ
มันก็จำเป็นที่จะต้องเอาทหารนอกเครื่องแบบมามาเตรียมรับสถานการณ์สมมุติว่าถ้าเอาไม่อยู่ทหารนอกเครื่องแบบมินเนี่ยนหมวกขาวก็ก็คงต้องออกมาหนุนช่วยตำรวจคคฝควบคุมฝูงชน
ดูแลรปภ อืม ใช่ควบคุมฝูงชนอีกสเต็ปหนึ่งพื้นที่ตรงนั้น
เพราะอย่าลืมว่ารอหนึ่ง อย่าลืมว่ารอหนึ่งไม่ใช่ค่ายทหารธรรมดาแต่เป็นค่ายทหารรักษาพระองค์
ค่ะ ถูกต้องนี่คือเหตุผลที่มีการอธิบาย
เป็นค่ายทหารเป็นหน่วยงานในพระองค์
ใช่เพราะนั้นจึงต้องจำเป็นต้องมีหน่วยนี้เข้ามาคอยดูแลเผื่อคุมไม่อยู่นะคะนี่คือคำอธิบายในเวลาต่อมาอืม
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เป็นคำอธิบาย เอาละครับคลิปดังต่อไปนี้ ถูกแชร์ต่อ สนั่นหวั่นไหวและมีการกล่าวอ้างว่าตำรวจกระทืบม็อบ
ค่ะ อืม
จริงไม่จริงไปดูคลิปกันเอาเอง
อ่ะลองดูแล้วกันหลายคลิปมากที่ออกมาอ่ะลองดูคลิปนี้ก่อนอืม
เชิญนะ เอาละครับเอาละครับไปดูอีกหนึ่งคลิปก็มีการอ้างเช่นกันว่า
อืม
มีคนเจ็บ
กำลังปฐมพยาบาลอยู่
หน่วย อาสากำลังปฐมพยาบาลอยู่
ทำแผลอยู่ถูกเจ้าหน้าที่อุ้มไปเลยเอาตัวออกไป
ปรากฏว่า ตำรวจ เอาตัวคนเจ็บไปจากมือของชุดอาสา
เจ้าหน้าที่กำลังใช่อาสากำลังปฐมพยาบาล
ชุดอาสาชุดอาสา
นั่นแหละ
อ่ะไปดูครับ
อ่ะดูภาพมันก็มีหลายคลิปออกมานะคะ
เอาละครับ ไปดูอีกหนึ่งอีกหนึ่งภาพ ภาพนี้ ถูกระบุว่า นี่คืออีกมุมหนึ่งของตำรวจตำรวจ
ตำรวจ กำลังพยาบาล
กำลังช่วยกันปฐมพยาบาลคนเจ็บไปดูฮะ
คนเจ็บ ใช่ ดูเห็นผ้าพันคอชมพูไหมคะเจ้าหน้าที่นะคะแล้วคนเจ็บนะคะก็คือคนที่ใส่หน้ากากอนามัย
นั่นแหละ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  นั่นแหละนั่นแหละตำรวจคฝจากหน่วยไหนผมไม่ทราบ
คอฟอ ใช่ค่ะกำลังปฐมพยาบาล
ผ้าพันคอสีชมพูกำลังช่วยปฐมพยาบาล ม็อบที่บาดเจ็บ
ค่ะ
ก็เป็นภาพน่ารักกันนะครับสรุปก็คือเมื่อพูดถึงตำรวจเมื่อคืนก็มีสองด้าน
อืม มีหลายมิติที่ออกมามากแล้วอยู่ที่ว่าคลิปที่จะออกมาช่วงไหนอย่างไรด้วยมันมีหลายคลิปมากนะคะอันนี้แฟร์ๆกันอืม
มีสองด้าน มีสองด้าน มีสองด้าน